คุณกำลังฟัง กคศ Let's Listen ช่องทางออนไลน์ที่จะนำสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามาพูดคุยกัน
สวัสดีค่ะ ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและคุณผู้ฟังทุกท่าน พบกันเป็นประจำค่ะ กับ กคศ Let's Listen ช่องทางที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารสาระความรู้ความเคลื่อนไหวต่างๆ ของสำนักงาน กคศ โดยกลุ่มประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่ สำนักงาน กคศ กระทรวงศึกษาธิการค่ะ ดิฉันนางสาววินัทแก้วประเสริฐ นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะสำหรับความเคลื่อนไหวของสำนักงาน กคศ ที่น่าสนใจในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.พิเชษฐ์ วันทอง รองเลขาธิการ กคศ ได้เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาเพื่อแสดงความคิดเห็นและให้ข้อเสนอแนะในเรื่องดังกล่าวค่ะ สืบเนื่องจาก กคศ ค่ะได้เห็นชอบกรอบการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ซึ่งประกอบไปด้วย สี่ กระบวนการค่ะ ได้แก่กระบวนการที่ หนึ่ง การพัฒนาตนเอง กระบวนการที่ สอง การคัดกรอง กระบวนการที่ สาม การคัดเลือก และกระบวนการที่ สี่ การประเมินสัมฤทธิผล และได้เห็นชอบหลักการเกี่ยวกับการจัดทำโครงการพัฒนาสมรรถนะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนคัดเลือกเข้าสู่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อออกแบบระบบการพัฒนาสมรรถนะ จัดทำระบบการคัดกรอง และพัฒนาหลักสูตรผู้บริหารสถานศึกษาที่ถึงพร้อมด้วยการพัฒนาศักยภาพการบริหาร และภาวะผู้นำก่อนการคัดเลือกเข้าสู่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาเนื่องจากเห็นว่าตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษานั้นเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญ และมีผลต่อความสำเร็จของการจัดการศึกษาค่ะ ดังนั้นสำนักงาน กคศ เองจึงได้จัดการประชุมในครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง เพื่อให้ได้ข้อมูลข้อเสนอแนะ ข้อคิดเห็นอันจะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาหัวข้อการเรียนรู้ และผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง และจัดทำโครงร่างหลักสูตรเพื่อพัฒนาสมรรถนะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนคัดเลือกเข้าสู่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โดยได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้แทนส่วนราชการ และผู้บริหารสถานศึกษาในทุกสังกัดเข้าร่วมการประชุมค่ะ และเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประวิตร เอราวัณ เลขาธิการ กคศ เป็นประธานในการประชุมสัมมนาเพื่อพัฒนาหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูสังกัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะ สืบเนื่องจากที่สำนักงาน กคศ ได้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูสังกัดกระทรวงศึกษาธิการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการรับฟังความคิดเห็นแลกเปลี่ยนแนวคิด และวิธีการดำเนินการต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้บริหาร ผู้แทนข้าราชการครู ผู้แทนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและส่วนราชการ เข้ามาร่วมคิด และวิเคราะห์แนวทางในการพัฒนาหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายตำแหน่งครูสังกัดสพฐไปแล้วนั้น สำนักงานกคศจึงได้นำข้อเสนอแนะและประเด็นต่างๆที่ได้จากการประชุมไปกำหนดเป็นร่างองค์ประกอบและตัวชี้วัดในหลักเกณฑ์การย้ายดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงได้จัดการประชุมในครั้งนี้ขึ้น โดยได้เชิญที่ปรึกษาสำนักงานกคศ ผู้บริหารสำนักงานกคศและผู้แทนจากส่วนราชการ เข้าร่วมอภิปรายและพิจารณาร่างองค์ประกอบและตัวชี้วัดต่างๆ เพื่อให้มีความครอบคลุม รอบคอบ ลดปัญหาต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นในทางปฏิบัติ เพื่อประโยชน์สูงสุดของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายที่พัฒนาไปในครั้งนี้ จะนำไปพัฒนาให้เป็นระบบพิจารณาการย้ายรูปแบบออนไลน์ที่มีความโปร่งใส มีความสะดวกรวดเร็ว ตรวจสอบได้ มีความเชื่อมโยงกับแผนอัตรากำลังของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และเกณฑ์อัตรากำลังข้าราชการครูที่กคศกำหนด ถือเป็นการพลิกโฉมระบบการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และนอกจากนี้นะคะยังเป็นการแก้ปัญหากระบวนการยื่นคำร้องขอย้าย และการพิจารณาย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ที่คงใช้รูปแบบการพิจารณาเอกสารหลักฐานจำนวนมาก และการยื่นคำร้องขอย้ายข้าราชการครูต้องเดินทางไปยื่นคำร้องขอย้ายด้วยตนเอง ทำให้ไม่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกระทรวงศึกษาธิการที่ต้องการการขับเคลื่อนการพัฒนาระบบราชการ สี่จุดศูนย์ ด้วยนวัตกรรมและการนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาเป็นกลไกหลักในการดำเนินงานค่ะรวมทั้งต้องการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานของส่วนราชการให้เป็นไปตามกลไกการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประกอบกับยุทธศาสตร์ที่ สี่ ของสำนักงานกคศที่ส่งเสริมให้นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานั่นเองค่ะและในวันเดียวกัน ดอกเตอร์ปราโมทแสนกล้า รองเลขาธิการกคศ นำทีมภารกิจนโยบายและระบบบริหารงานบุคคล สำนักงานกคศ ลงพื้นที่ศึกษาข้อมูลภาคสนามในสถานศึกษาพื้นที่จังหวัดนครปฐม เพื่อเก็บข้อมูลการกำหนดอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาที่มีลักษณะพิเศษ ซึ่งจัดการเรียนการสอนทั้งในระบบเรียนประจำและแบบไปกลับสังกัดสพทระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีสถานศึกษากลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม โรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย และโรงเรียนอุบลรัตนรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยนครปฐมค่ะ การลงพื้นที่ในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการเก็บข้อมูลแล้วยังได้รับฟังสภาพปัญหาการบริหารจัดการหอพัก ซึ่งมีนักเรียนอยู่ประจำ โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้อำนวยการสถานศึกษาและคณะครูอาจารย์และเจ้าหน้าที่ อีกทั้งยังได้รับข้อมูลเพิ่มเติมจากโรงเรียนบัวปากท่าวิทยา โรงเรียนงิ้วรายบุญมีรังสฤษฎิ์ โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยสอง หลวงพ่อเงินอนุสรณ์ โรงเรียนวัดห้วยจระเข้วิทยาคม โรงเรียนสารตึกวิทยา และโรงเรียนสามพรานวิทยา ซึ่งเป็นสถานศึกษาในพื้นที่ใกล้เคียง ที่มีนักเรียนพักนอนและนักเรียนไปกลับเช่นเดียวกัน ซึ่งผลจากการลงพื้นที่ สำนักงานกคศจะได้นำไปประกอบการพิจารณาเพื่อปรับปรุง และพัฒนาเกณฑ์อัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเหมาะสมกับสถานศึกษาสังกัดสปท.ที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวต่อไปค่ะต่อมาเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางจิรนันท์เพ่งพินิจ รองเลขาธิการกคศเป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อพิจารณามาตรการการดำเนินการกรณีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ฝ่าฝืนจริยธรรม หรือไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และข้อกำหนดจริยธรรมของส่วนราชการ แนวทางการจัดทำและการกำหนดมาตรการที่ใช้บังคับของส่วนราชการค่ะสืบเนื่องจากคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรม อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบสาม มาตรา สิบสี่ และมาตรา ยี่สิบ แห่งพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำหนดแนวทางการจัดทำและการกำหนดเพื่อให้องค์กรกลางบริหารงานบุคคล ที่มีหน้าที่จัดทำประมวลจริยธรรม และหน่วยงานของรัฐ มีแนวทางการปฏิบัติที่ชัดเจนและเป็นมาตรฐานเดียวกันกำหนดมาตรการใช้บังคับแก่เจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานของรัฐ ซึ่งมีพฤติกรรมที่เป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรม หรือไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรม โดยกำหนดให้กคศต้องจัดทำกระบวนการรักษาจริยธรรมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้เกิดกระบวนการรักษาจริยธรรมของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อให้ส่วนราชการต่างๆในกระทรวงศึกษาธิการ สามารถนำมาตรการการดำเนินการกรณีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาฝ่าฝืนจริยธรรม หรือไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และข้อกำหนดจริยธรรมของส่วนราชการ มาตรการเพื่อใช้บังคับแก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งมีพฤติกรรมฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรม หรือไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมและข้อกำหนดจริยธรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงได้จัดการประชุมในครั้งนี้ขึ้น โดยได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้แทนส่วนราชการในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ที่ปรึกษาสำนักงานกคศ ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานกคศที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมค่ะ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมไปถึงคุณผู้ฟังทุกท่าน สามารถติดตามรับชมและรับฟังข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้และความเคลื่อนไหวของสำนักงานกคศ ผ่านช่องทางเพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ช่อง YouTube สำนักงานกคศ และเว็บไซต์ของสำนักงานกคศที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ที อี พี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะกคศ Let's Listen ในครั้งต่อไป จะนำสาระความรู้เรื่องใดมานำเสนอนั้นติดตามรับฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ที่ กคศ Let's Listen Podcast